พญาครุฑคือศักดิ์สิทธิ์มาก ฉันผู้ได้พรจากพญาครุฑฉันขอแล้วฉันสำเร็จ ก็คือฉันจะเห็นคนน่ะลงใน TikTok ใช่ไหมว่าเนี่ยให้ไปไหว้ศาลพญาครุฑหลังศาลหลักเมืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ก็คิดว่าเอออดเราจะไปไหว้แต่แบบมันก็มีงานงานหนึ่งที่ฉันส่งไปหลายครั้งแล้วมันไม่ผ่านส่งอ่ะฉันส่งเสร็จแล้วนะส่งไปแล้วก็โหลดภาพพญาครุฑมาแล้วก็มีคาถาเนี่ยเจ้าขาขอให้หนูว่าผ่านด้วยเถิดฉันหนูชื่อนี้ชื่อนี้อยู่บ้านเลขที่นี้อะไรนี่นะคะ ถ้าหนูผ่านอ่ะ ก็เอางานให้เขาดูนะเอางานให้ท่านดูท่านดูที่รูปอ่ะรูปพญาครุฑแล้วก็เอางานให้ท่านดูเงี้ยในความเชื่อไงของเรา แล้วก็ให้ท่านดูแล้วบอกว่าเนี่ยถ้าหนูผ่านอ่ะหนูจะไปไหว้ศาลท่านนะคะ ที่ทิพย์ แล้วประมาณวันอังคารตี 4กว่าเขาส่งเมลมาว่าผ่านแล้วเธอฉันแบบสำเร็จนะฉันก็แบบวันอังคารนั้นนะฉันก็ไปเลยจ้ะเพราะว่าท่านนะ จะเตรียมของไปเองก็ได้หรือไม่เตรียมก็ได้เพราะว่าที่นั่นอ่ะเขามีจำหน่ายมีขาย ก็คือจะเป็นชุดแบบชุดไหว้พญาครุฑก็มีถั่วงาอะไรเงี้ยประมาณ10อย่างอ่ะแล้วก็มีพวงมาลัยดอกดาวเรืองให้พวงหนึ่งแล้วก็มีน้ำแดงแก้วละ20 บาททั้งหมด120เพราะว่าน้องอ่ะที่ดูแลบอกว่าแต่ก่อนอ่ะไม่มีใครดูแลเลย มีแต่เอาคนเอาขยะคนโยงขยะมาทิ้งแล้วหนูก็เลยมาดูแลอะไรเงี้ยทางก็ไม่ยากเธอแบบถ้าขับรถไปเองเธอก็เปิด Google Map เลยศาลพญาครุฑเพราะจะอยู่หลังศาลหลักเมืองถ้านั่งรถเมล์ไปก็ลงสนามหลวงแล้วก็ข้ามถนนมาเจอ ศาลหลักเมืองใช่ไหมเธอข้ามเธอเดินมาหลังศาลหลักเมืองแล้วเธอก็ข้ามคลองหลอดมาแล้วเธอไม่รู้อีกเธอก็ถามคนแถวนั้นศาลพญาครุฑอยู่ตรงไหนคะแสดงว่าการไหว้ศาลเจ้าพ่อพญาครุฑอ่ะแล้วมันจะได้พรนะคือเธอต้องถูกต้อง เธอต้องซื่อสัตย์แล้วของสิ่งที่เธอขอก็คือถูกต้องแต่มีข้อแม้ว่าขออย่างเดียวห้ามบนศาลพญาครุฑขออย่างเดียวห้ามบนใคร